คุณผู้ชมคะไปตามกันต่อนะคะกับเรื่องราวของหนุ่มสุดฮอตในตอนนี้อย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรค่ะซึ่งบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่เจ้าตัวใช้สถานะโสดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยในตอนนี้เองนะคะก็เหล่า เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ขาหื่นของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเนี่ยจับจิ้นกับสาวหลายๆคนเอามากๆแต่ว่านะคะคุณผู้ชมคะใดๆเองเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกว่าตอนนี้สถานะหัวใจของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะมีสาวๆอยู่ในใจบ้างแล้วยังก็ต้องรอติดตามจากเจ้าตัวกันอีกทีนึงนะคะแต่ว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะในทุกๆวันเองนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็จะเห็นโมเมนต์ของเจ้าตัวเนี่ยกับสาวๆออกมาผ่านช่องทางโซเชียลแทบจะทุกวันกันเลยทีเดียวและในตอนนี้นะคะบอกเลยค่ะว่ากระแสความจิ้นที่มาแรงเอามากๆของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็คือกับสาวสวยคนนี้เลยค่ะสาวเปียโนนั่นเองคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยทางด้านหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปที่ถ่ายกันกับสาวเปียโนนะคะออกมาผ่านช่องทางโซเชียลซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมคะแม้บอกเลยนะคะว่าเอ็นดูหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยพยายามเอากิฟต์นะคะจะไปติดผมให้กับสาวเปียโนพยายามอยู่หลายครั้งค่ะแต่ก็ติดไม่ได้สักทีเรียกได้ว่าเอ็นดูเอามากๆจริงๆแต่ว่าหนุ่มนิกกี้ณฉัตรของเราก็ไม่ละความพยายามนะคะอารอบแรกติดกิฟต์ไม่ได้รอบที่สองก็ลองพยายามติดอีกสักครั้งซิจะติดให้สาวสวยคนนี้ได้ไหมซึ่งหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเองนะคะก็ยังได้ใส่ข้อความเอาไว้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าหัวใจอ่อนแอไหมทุกคนซึ่งงานนี้บอกเลยนะคะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยแฟนคลับค่ะก็ไม่พลาดเช่นกันนะคะพากันเข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มนิกกี้ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนอย่างเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมทั้งบอกนะคะว่าเปิดตัวหรือเปล่าแล้วก็มีอีกด้วยนะคะที่บอกว่าไหนบอกกลัวพ่อน้องว่าจุดๆไปหวานซะแล้วอ่ะคลิปนี้ถ้าลง ไอ จี คอมเมนต์กันทั้งวงการแน่แคปชั่นน้องสาวหายไปแววชอบนะที่พี่นิกกี้กล้าหวานหน้ากล้องมากขึ้นแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันนะคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปดังกล่าวของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรที่ถ่ายร่วมเฟรมกันกับสาวเปียโนออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเนี่ยค่ะนอกเหนือจากนี้เองนะคะทางด้านของอูโน่หลาวทองเนี่ยก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มนิกกี้ณฉัตรด้วยนะคะซึ่งหนุ่มอูโน่นะคะก็บอกว่าลุยครับพี่อาทีนี้ด้านหนุ่มนิกกี้ณฉัตรของเราก็ได้มีการเข้าไปตอบกลับหนุ่มอูโน่ด้วยนะคะเป็นอีโมจิที่แลบลิ้นนั่นเองค่ะแม้งานนี้บอกเลยนะคะว่าแฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปกดไลค์รัวๆให้กับการตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเยอะแยะมากมายก็เป็นว่าคุณผู้ชมคะหากใครนะคะที่ติดตามคู่นี้เนี่ยหลังจากนี้ก็รอติดตามกันต่อไปว่าทั้งคู่จะมีผลงานอะไรร่วมกันออกมาให้แฟนๆได้เห็นอีกไหมก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงนะคะ